สวัสดีค่ะ บุภาเมฆขลานะคะ จาก Happy Warehouse รับสร้างโกดังโรงงานสำเร็จรูประบบน็อคดาวน์นะคะ สนใจติดต่อได้ ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ห้า หก ห้า สาม ห้า ค่ะ วันนี้บุภาพาเข้าชมการผลิตโกดังระบบน็อคดาวน์ของอาคารความกว้าง สิบหก เมตร ความลึกความยาวนะคะ สี่สิบเอ็ด เมตร ความสูงหัวเสาอยู่ที่ หก เมตร อาคารหลังนี้เป็นทรงจั่ว โมเดลของ Happy Warehouse เราเรียกว่าโมเดล HWH คือเสาจะเป็นเสาไอ โครงหลังคาก็จะเป็นเหล็กไอ เช่นเดียวกันนะคะ โครงหลังคานะคะ เหล็กเส้นนี้คือโครงหลังคา ความยาวของเหล็กเส้นนี้ สิบ เมตร แบ่งครึ่งตรงจุดตำแหน่ง แปดสิบ เมตรพอดีนะคะ จะมีการติดเพจสำหรับให้ตัวคานหลังคาสองชิ้นมาประกบติดกันแล้วยึดด้วยน็อต อันนี้คือการทำงานในโรงงานเลยค่ะ บรรยากาศ ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตรงจุดที่เรามาเชื่อมต่อกันตรงกึ่งกลางจั่วจะมีการเสริมเหล็กตามรายการคำนวณของทางวิศวกรนะคะ เพื่อความแข็งแรง Happy Warehouse ของเรารับประกันโครงสร้าง สิบ ปี จุดใกล้จะถึงปลายของโครงสร้างหลังคานี้ก็คานหลังคาก็คือส่วนที่จะนำมาวางตรงหัวเสา จุดนี้คือจุดที่อยู่ตรงระยะ แปด เมตร เมื่อสองฝั่งชนกันก็จะอยู่ที่ สิบหก เมตรพอดี ส่วนชายที่ยื่นออกไปคือส่วนที่เป็นชายหลังคา อาคารหลังนี้มีชายหลังคายื่นอยู่ที่ สอง เมตร ของเราก็เชื่อมทุกชิ้นจากในโรงงานให้เรียบร้อยเลยนำส่งหน้างานฝ่ายประกอบก็จะทำงานได้ง่ายและรวดเร็ว มาตรฐานการผลิตจะถูกควบคุมภายในโรงงานทั้งหมดนะคะ